ก็สวัสดีกันด้วยนะ อยู่ผมJoBKunG Gamer อีกครั้งนะ แล้วก็เหมือนเดิมกับคุณปั๊กนะ ตอนนี้พลาดตัวตายแล้วนะ นี่ไงตัวดำอะเนี่ย พูดดังๆหน่อยสิไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
นั่นคือเสียงพัดลมของเขานะ โอ้แล้วใครเอารถ
โอ้ what's up
ใครเอารถไปจอดตรงนั้นนะ นี่ฮะ นี่ฮะคือกำแพงของเราอะ ทำไมก็เฟี้ยวอะ ดู แบบเดินเข้าเดินออกได้เลย
นี่สวัสดีซอมบี้ ดีซอมบี้สวัสดีซอมบี้
นี่
สวัสดีซอมบี้
แล้วจะสร้างประตูบ้านมันทำไมก็ไม่รู้ โอเค เล่นก่อน
เกิดไหนเนี่ย
เฮ้ย หิว หาของก่อน อันนี้ก็ part สองแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า
อื ม
ใช่หรือเปล่า
เอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ
อันนี้ part เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้
เอื้อ โอ้ยเกิดสะพานยาวเลยทีเดียวแล้วก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเก็บของเอาไปก่อน เดี๋ยวจะไปบุกซอมบี้แล้ว
สะพานยาว
คือ skill ค้าไปเยอะแล้วไง ต้องมาตาย โคตรเสียใจอะ
ไม่อยากจะวิ่งเลย หิวง่าย
กระดูกหายอีกแล้ว โอเค แล้วใครเอารถเรามาจอดตรงนี้เนี่ย
รถไหลเปล่า
ไม่นะเราจอดข้างบนบ้าน เอา รถ รถ เฮ้ย รถ รถเป็นไรอะ รถไปไม่ได้
รถไปไม่ได้อะเอาไอ้สีแดงๆอ่ะ
ไม่ได้อยู่ที่เราอะ
อยู่ในอยู่ในกล่องอ่ะเอาสีแดงๆอ่ะไปกดที่
กองอันไหน
ไปกดที่ฟัง
กองอันไหนเอ่ย
สีแดงเทาๆอ่ะแดงๆแล้วมีเทาๆหรือสีเทาๆอ่ะเห็นปะ
เราเห็นแล้ว แต่กล่องอยู่ไหน โอ้
ได้เสียงอะไรตามหลังอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปด้วย
เหรอ เพื่อนมีกี่คนอะ
ไม่มีสองคน
เหรอสองคนเหรอ
กำลังขึ้นเขาอยู่
ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่เห็นมี
กำลังขึ้นเขาอยู่เอาเพื่อนมาเร็วเพื่อน
ทำไมเราไม่เห็นมีเลยอะ
อู้ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ไอ้ที่นายบอกไม่เห็นมี
เดี๋ยวไป เดี๋ยวพาไป ยังไม่ถึงเลยเนี่ย อันนี้จะกินบ้านเหรอ
พกแบนเดียวพอแล้ว เทถอดออก และไปบุกซอมบี้กัน
อันโน โนโนโน นอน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 นาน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  เร็วดิเพื่อนเดินเร็วๆอย่าเดินช้า
รถ รถมันก็ติดอยู่ได้เดี๋ยวไปหารถใหม่เอาก็ได้ โอ้
เอาเฮ้ยสวัสดี ดีเดินไปไหน เพื่อนเดินมาเร็วๆ
ไปมือใกล้ๆบ้านก่อน เผื่อมีอะไรกินมั่ง จะตายหำอยู่แล้ว
ไปหาของกินก็ได้ เร็วเพื่อนขึ้นเขาอ่ะ
โจ๊ะ
อันยา
โอ้เจอเงินประทานชีวิตแล้ว เอาเก็บไม่ได้อะ
เร็วเพื่อนขึ้นมาเพื่อน อ่าเพื่อนวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง จ็อกกิ้งหน่อยจ็อกกิ้ง
จำ
โอ้รถโห เนี่ยเพื่อนมาแล้ว
มึน มึนชั่วคู่
ว้า
โอ้ มองทะลุเลยอะ
โอ้โห
อย่างน้อยก็มีขนมอันหนึ่งอะ
บ้านหายไปครึ่งหนึ่งเลย
บ้านอะไรเหรอเฮ้ย
บ้านเราเนี่ยแหละหายไปครึ่งหนึ่ง
ทำไมอะ
เออตบตบ
ฮะ
ตบ
ซอมบี้มีเรื่องเหรอ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลย เดี๋ยวจะซัดแม่คนละตัวเลย
เดี๋ยวเอาของก่อน ของ
นี่ไงกระเป๋า เจอกระเป๋าแล้ว เราใส่กระเป๋าอยู่แล้วนี่หว่า
กระเป๋าอยู่ไหนเนี่ยเอ้ากระเป๋าหาย เอาของหาย
เอา เอาถอดเสื้อเลยเอา เอาไปกันใหญ่แล้ว
ของหาย เอาของแล้ววะเนี่ย
เปล่านะ เราไม่ได้เอาอะไรเลย เราแค่ pickaxe มา เฉยๆ pickaxe เขาอะ ทำไมอะ
ของหายเลยเนี่ย
ไม่เชื่อดูในคลิปได้เลย
ของหายเลย
และพี่ซอมบี้ก็มากันชุลมุน อุ้ย
เรื่อยเก็บ
ชุลมุนซอมบี้
ชุลมุน
ชุลชุ โอ้ประชุมซอมบี้
เดี๋ยวผมไปหาอาหารก่อน
เป็นฝูงเป็นฝูง
โอ้
เป็นฝูงเป็นฝูง เป็นฝูงเลยอยู่กันเป็นฝูงเลยเหรอ
โอ้แล้วก็โอ้โห
ชอบชอบฝูงอ่ะชอบฝูงอ่ะ ชอบฝูงเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ฆ่าซอมบี้อยู่ไง
อยู่เมืองไหนอะเมืองไหนอะ
ทำไมอ่ะ ก็เมืองใกล้ๆบ้านเราไง
อ๋อ เมืองใกล้ๆบ้านเราใช่ปะเดี๋ยวพา
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปอ๋อรถลอย อันน้อยกว่านี้โอ้รถคว่ำจังหวะนี้
เท่าไหร่นะสกิลสกินสามสิบ
เอา
ได้ยินเสียงรถ
ทั้งตัวนั่น
ได้ยินเสียงรถ นี่ไง
เฮ้ยนั่นไง
เราเจอมานะอันเนี้ย
เป็นไฟ
ทอสอะนะ
นี่เป็นไฟ เนี่ยอันนี้ก็เป็นไฟได้เนี่ย
อันเนี้ยเราเจอมา
ไอ้หน้าดำ
<laughs> เราคือเออแครอทแอดเวิร์ด ไม่ใช่เลย แต่เตียงไม่มี เฮ้ย
ใช่แล้วไอ้หน้าดำ
โคล่า โคล่า
เฮ้ยใครเก็บก่อนโอ้โห อดได้เลย
<laughs> โดคิง จะแย่งกันทำไม
เดี๋ยวไป
ตอนนี้ต้องการยามากที่สุดแล้ว
เอ้ยเจออะไรอ๋อของบูด เอาไปทำไมก็ไม่รู้
ของบูดของเบี้ยวของเมี่ยวของเสีย โอ้
เนี่ยเจอกระเป๋าแล้วโอ้โห
ซอมบี้ บุก
เริ่มหากันใหม่แล้วนะ ของก็หายไปเลย เมื่อกี้ไปออกเซิร์ฟพอดีของเลยหายไปเลย
เราบอกแล้ว
ไปยาเนี่ยร้านยาเร็วมาร้านยา
แป๊บนึงนะ
เก็บยาไปเลย
ไป ไม่เราตายแล้ว เกิดที่ไหนเนี่ย
อ้าวตายตรงนี้ด้วย เอ้ยขนมอันนี้ไงที่เอ็กซเรย์ ยุ
อืม
ยุตรงนี้ด้วย
ต้องไปไกลเพื่อจะถึงบ้าน
ใครมาวะ เดี๋ยวหา เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะของเอาหาไปก่อนนะเสื้อผ้าต้องเอาหรอก เอาแค่กางเกงพอเท่ดี
มาเกิดทำไมตรงค่ายทหาร โอ้ย สวยเลยทีเดียว
เอาของไปเยอะไม่ได้แล้วนะ
เราเอาไปแค่นิดเดียวเองนะ อุตส่าห์จะไม่เอาของไปเยอะแล้ว นี่ใช่แคมป์
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่แคมป์ทหาร บุกทหารเลย
เดี๋ยวเอายาก่อน
หมั่นไส้บุกทหาร
ขอยา
เฮ้ยต้องรีบคาน
ไอ้มีเสื้อคุณหมอด้วยด็อกเตอร์ เก็บมาทำไมไม่เอาเอ้ยแต่อย่างนี้ก็เท่ดีนะ เสื้อก็หายพอดีซะด้วย
อ๋อคานหนีซอมบี้อย่างเฟี้ยว
อ๋อ
คานหนีซอมบี้อย่างเฟี้ยว แว่นฟอ
เดี๋ยวยังไง
หล่อเฟี้ยวผมมุนเดียว ซอมบี้หล่อจริงๆนะเนี่ย โอเครีบๆไป
โอ้จริงจริง อุ้ย
ข้างบนมีของหรือเปล่า เอามาทำไม อะไรอะ
อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เอออันนี้แป๊บนึงนะ เราขอดูอันนี้หน่อยมันเอาไปทำอะไร อ๋อรีโมทหรือไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่โทรมา แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ละ เอ้ยเจออาหาร เจออาหารเยอะ
นี่นี่ พอ
หน้าโค้งไม่สำคัญที
ได้กี่ยัง ได้กี่ยัง
วางแผลก่อน
เปิดแล้ว
เราแค่ห้าเอง
ยัง
ตืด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 ว้าเข้าดีกว่า โคล่า มีด ขนมเก็บไป โปเตโต้ เอาเลือดให้เต็มก่อน อึ๊บ ไปต่อสำรวจต่อใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้วเออมืดแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย ยังไม่จบใช่ไหมยังไม่จบใช่ไหมยังอุ้ยอุ้ย อุ้ยเออ ยังไม่จบใช่ไหม อุ้ย โตแล้ว ไม่เปิดเนี่ย กดได้
ไม่มีแล้ว
อะไรกด
อืม ครับ
เที่ยว
โอเคมาแล้ว
แล้ว เปิดอยู่ไหนเนี่ย นอ
ค่ายทหาร
ค่ายทหารไปไหมเขาค่ายทหาร
โอ้ ไปหาของมาหาปืนนะสิ เฮ้ยเจอรถ
ไปทำไมเขาค่ายทหารอยากรู้
ก็เผื่อมีของไง
ทำไมไม่กลับบ้าน โอ้โหไม่กลับบ้านก่อน
เจอ เจอกระเป๋าด้วย โอเค
เออมืดพอดี เดี๋ยวว่างๆทำถุงนอนก็ดี ตืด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 
ผมมาแล้วครับพี่ทหารคนอื่นๆ
ไปทำไม เดี๋ยวผมไปรับก็ได้
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องตาม ไม่จำเป็น
ผมไปรับก็ได้ ติด อ๋อไม่ติดละ
หนีก่อนแล้ว อืม เอาเสื้อมา มาเสื้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับที่ค่ายทหาร เดี๋ยวไปรับที่ค่ายนะคะ
รับด่วน มารับด่วนเลย ด่วนจีที่จวน
ด่วนอยู่แล้ว
ด่วนจีที่จวน
น้องกวางเราไม่ชนน้องกวางเราทำดี
ทำดี ง่ายๆ ยากๆ
อยู่นั่นก่อนอยู่นั่นก่อน
กำลังขี่รถล่อซอมบี้อยู่
ตรงแถว airport วะ
ใช่ น่าจะใช่
airport เหรอ อ๋อ airport อยู่ใกล้ๆนี้เอง ไม่ไกลมาก
กำลังต่อยซอมบี้เล่นอยู่ พยายามจะไม่ติดเชื้อ อุ๊ย ติดไปแล้วด้วย ลดเลือดเลือดลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือเจ็ดสิบแล้ว
นั่นไงค่ายทหาร ค่ายทหารนั่นไงค่ายทหาร เท่าไหร่แล้วนะ
เหลือเลือด
อย่าบู อย่าบูให้ว่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากต่อยซอมบี้อ่ะ คนมันอยากอ่ะ
จะตายเขาให้หรอก
ไม่มีอาวุธเลย
กำลังมาได้ยินเสียงบีบแตรไว้
หาก่อน ได้ยินเสียงรถอ่ะ
มาแล้ว
สวัสดี
อยู่ไหนสวัสดี
ไม่เห็นเหรอ
เอ้ย
โอ้โหซอมบี้มาเป็นแก๊ง
เอ้ย เอ้ย โอ้โหไม่ช่วยเลยเนาะวิ่งเลยเนาะ โอ้โห
โอ๊ย
เพื่อนทีมเพื่อน
อย่าเพิ่งชนซอมบี้ก่อนดิ อืม โอเค
เดี๋ยวเข้ารถก่อน โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวตรวจค่ายทหารก่อนดิ
ก็ใช่ไงเข้ารถแล้วนึง
เผื่อมีของอะไรอีก
โอ้โหรถพังอย่าง
เฮ้ย
เยอะ
อะไรอ่ะ กระเป๋าทหารเหรอ
อาหารเราขอดิ
อุ้ย กระเป๋าทหารเพิ่มมาห้าช่องเลยอ่ะ อืม ถือได้ห้าช่องอ่ะ
ถือได้ห้าช่อง
โคตร ใช่ โคตรดีอ่ะ
เออนะ แล้วหนึ่งโอ้ห้าช่องอ่ะก็ดีอยู่ละ
ใช่ ถือได้ห้าช่องเลยอ่ะ กระเป๋าทหารโคตรดีเลย
เอ้ยแผนที่แผนที่
ไหนเอ่ย เอานั่น
เก็บเก็บแล้ว
เดี๋ยวเก็บ
อันนี้คืออะไร
เก็บให้ทั่วเลย มีอะไรเก็บหมดอ่ะ
เดี๋ยวของเต็มเลยดิ เลือดเหลือเท่าไหร่
เฮ้ย ชุดเกราะทหาร เสื้อกางเกง ครบ
เลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือเท่าไหร่
ตอน เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วหนึ่งเดี๋ยวยาให้
โอ้ย เหมาะจริงๆเลยด้วย เหมาะ เหมาะเลยอะ ตัวดำกับเสื้อ เสื้อทหารอะ ดูดิ ดูดิ
เนี่ยผมใส่ชุดหมอ ผมใส่ชุดหมอ
<laughs> นี่เราใส่ชุดทหารอยู่
ผมใส่ชุดหมอให้แล้ว
ชุดทหาร
ไม่เห็นเหรอเนี่ยผมไม่สายอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
ฮึ
ไปเถอะ
อย่าเริ่มมากเลย
ทางถือก็เลยเด้อขี่ช็อปเปอร์ชนเสาไฟฟ้า
เอาท็อตมาให้เราหน่อยดิ
เจอปืน
ท็อต อะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงซอมบี้
ปึ๊บโดเลย มีสองนัดเอ๊ะปืนอะไรอ๋อเซฟตี้นึกว่าแมกนัม
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้หมดก่อนแล้วค่อยไป
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เนี่ย มันก็มาตรวจสอบดิ
เฮ้ยที่สะ
สอบ
ที่ซูมสไนใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเก็บไว้ให้เรา
เฮ้ยนี่ไง
เราจะเก็บ
ที่ซูมนี่เราใส่ที่ซูมไปแล้ว
ขึ้นบนหอ
เราใส่ที่ซูม
ขึ้นหอคอยดิขึ้นหอคอยขึ้นหอคอย
นี่ดูเรามีที่ซูมเลยเท่ปะล่ะดูดิเท่ปะล่ะ นี่ไงดู
อยู่ไหนหรอ
นี่ไงเท่ปะล่ะอืมจ้องได้ด้วย
โอ้โห
จ้องได้ด้วย
กะว่าจะเอาไอ้นี่เอาไว้นี่เอาไว้ใส่ธนู
ถอดได้นะ ถอดได้นะ เราถอด
ได้
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อข้างบนใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ ที่ตีกอล์ฟเหรอ
เฮ้ยเราขอเราขอ แป๊บนึง
อ่าดอกแล้ว
ไหนไหน ไหนอะ
เอ้ยลงโอเวอร์นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยสีดำอ่ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวลงก่อน อุ้ยขาหักเกือบแล้ว
มันไม่ใช่ตีกอล์ฟนี่
ลง
มันไอ้นี่ไม่ได้
ก็คล้ายๆอ่ะลูกตีกอล์ฟอ่ะ
ใช่
ได้อาหารเราเยอะพอสมควร
เทส
เดี๋ยวขึ้นไปที่อื่นบ้าง กลับบ้าน
อันนี้ตัวไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้ป่ะ
ไม่นะ
วืด
อ๋อ
เอ้ย
อันนี้โอ้ยกำลังเล็งเลย
เอ้ย จะยิงนะ ซอมบี้มาเต็มแน่ เอ้ยแต่เอ้ยคือผิดด้าน
<laughs>
สวัสดี
โอ้ซอมบี้มาบึม ช่วยเราด้วย
กำลังกำลังลงไป
แล้วซอมบี้อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนโกหกนะเนี่ย
เนี่ยก็เลยเสียงเนี่ย
ใช่ดิ
เราแวงไว้ก่อน เราแวงไว้ก่อนไม่ได้โกหกเราแวงไว้ก่อน เดี๋ยวตาย
ข้างหน้านี่ไง
ไปอยู่สักไกลเลยซอมบี้
มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้เนี่ยมันรูนะ ไปหาอะไรต่อ
ซอมบี้ซอมบี้มันโง่
หมวก
หมวกเหรอ อาจจะเหมาะกับเราก็ได้
ที่ทรงสไน โอ้โห เอาไปใส่นี่ได้เลย
เราว่าชุดเนี่ยแหละเท่สุด
วอร์ด
อ๋อฉันบ้าง
ที่ยิงปืน
<laughs> เนี่ยเดินเนี่ยเราชนพังไปแล้ว แป๊บนึงนะ ที่ซ้อมปืนใช่ไหมโอเค เฮ้ยแป๊บนึงไกลๆยิงไกลๆยิงไกลๆ
นู้นดิไปขึ้นตรงโน้นเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้เอง
เออ ขึ้นตรงไหนเหรอ
ทางโน้นอ่ะอันนี้ทางโน้นอีกไม่ใช่เหรอ หนาว เจอหนาว
เออโอเค เราไปก่อน
โอ้ โอ้โหเกือบขาหักไปเถอะกลับ
ทั้ง กลับเถอะ
โอ้ยรอเลยนะ
ก็เราเดินมาพอดีไง
อุ้ยถังน้ำมันว่ะ ว่าเติมน้ำมัน
<laughs>
เอาสตาร์ทรถเล่น
ไม่มีอะไรที่ตีได้เลยเหรอนี่ไง ยิงโป้งโป้งหัวแตก โป้ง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 
เอ้ยอยู่บนรถได้ไงอ่ะอยู่บนรถได้ไงอ่ะ
อะไรเหรอ
บนรถอยู่บนรถ
เกเปิดไฟมองข้างหน้าหน่อย นั่นใช่เมืองใช่ไหม
จะตรวจสอบวะ
ไม่อะ เราค่อยกลับมาไปเอาของก่อน เร็วเร็วเร็วอย่าขี่ช้า
รถเร็วแค่เจ็ดสิบสอง
โอ้
กิโล
แค่นี้เองอะ
เห็นเขียวสีแดงละ อาจจะยังกลางขึ้นเขา
ทำไมต้องตัวดำอ๋อชุดดำ
เอ้ยปิดไฟก่อนเดี๋ยวซอมบี้มา อุ้ย
นั่นไง ปิดไฟทีนี่ติดเลย
มองไม่เห็นนะ เห็นก็เลยมองไม่เห็น ไหลวะเนี่ย เย่แล้วผมไม่ไหลเดี๋ยวติดไฟก่อน
ไหนโอ้บ้านหายไปครึ่งนึงอ่ะ ใครทำเนี่ย
ไม่ใช่ไงซอมบี้ไงออกว่าซอมบี้
เดี๋ยวดูนะเจอซอมบี้เมื่อไหร่นะจะกระทืบตามเลย
เปิดไฟก่อน
อ๋อ เอ้าแล้วไม้เราหายไปไหนหมดอ่ะ สิบห้า สิบห้า
อยู่น้ำ เนี่ยน้ำเจอละ น้ำส้ม
ไม่ได้มีฝานไหมเราจะไปขุดไม้
มี
ไหน
อันหนึ่ง ลึก อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน ธนู ฟันธนู ฟันธนู
กล้องมันใส่ธนูไม่ได้หรอกนะ
ก็น่าจะใส่ได้อยู่ นี่ใส่ได้ด้วย
<laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ไอ้อันนั้นสูงเท่าไหร่อ่ะ
ของเราซูม ซูมหกทำไม
อะไรนะสิบหก
ซูมหกหก
สูงหก สูงหกเอาหนึ่งนะดูของเราก่อนสูงเท่าไหร่สูงหกเหมือนกัน
อืม มันไม่มีเยอะกว่านี้แล้วใช่ไหม
เอาละตอนนี้มันแน่ จะได้ส่องไหม มันมีสูงสิบหกด้วย รถด้วยอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ขุดไม้อยู่ไง
ได้ยินเสียงอะไรวะ
โอเค
นั่นไงเห็นชัดเจนเลยอยู่ไหนนั่นไงนั่นไงซอมบี้เดินมาแล้วเอาไว้ ซอมบี้เดินมาเตาเฮ้ยยิงโอ้ยโดนแล้วโอ้โห ไหนเอา โอ้โห ลูกธนูอ้าวเดินจมดิน เดินจมดิน เดินจมดิน โอ้โห เดี๋ยวส่องดวงจันทร์ก่อน จมดิน
เออเราก็ถ่ายไปนะเขาจะทำยังไงถึงจะขึ้นได้ <laughs>
เดี๋ยวงูหาลูกธนูก่อนนั่นไงลูกธนูอยู่นี่ไง เฮ้ยนี่นั่งได้แล้ว เนี่ยเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
งมได้ด้วยเหรอ
กลมได้ไงกลมได้ไงก็กลมไปแล้ว ตัวอะไรเนี่ยเป็นเปล่าเนี่ย
หลอนอะไร หลอนอะไร
เดี๋ยวยิงเลย
เอ้ายิงให้เข้าหน่อยยิงยิงให้เข้าหน่อยเอา
หาย
หาย หายไปไหน ตัวตัวหายไปไหน
ไม่รู้ อ๋อยิงโดนไม้มันหายใช่ปะ เมื่อกี้ยิงโดนไม้
เอ้า โดนขัง อ๋อ
ใครโดนขังใครโดนขัง
กระโดดขึ้นก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำสองชั้นเลยให้กระโดดขึ้นไม่ได้ แล้วประตูจะสร้างไว้ทำไมไม่รู้
มีอะไรเล่นเดี๋ยว อันนึงเดี๋ยวก่อน
พรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปใช่ไหมลงคลิปเสร็จลงคลิปเสร็จลงเล่นไมน์คราฟไหม
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋
เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ลูกกระสุนไหม เจ๊เอ๋ หรือ reload เจ๊เอ๋อุ้ยโดนด้วยเต็มเต็ม
เล่น เล่นไม่ลดนะ อ่ะแล้วใจเราจะเอ๋มั่ง เราจะเอ๋มั่งเอาไหม
ยิงหัวเลย
ยิงที่ตายิงที่ตา
ยิงที่ตาอะไรละ
เอา ว่าแต่ยิงไม่ได้
เออ
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
อุ้ยตา
แป๊บนึงนะ
อันนี้ติด อันนี้ติด
แป๊บนึงแป๊บนึงยืนเฉยก่อนนี้ยืนเฉยก่อน test test ระบบก่อน test test ไล่ยิงเลย ไอ test ระบบก่อน ไม่ใช่ระบบปืนระบบกล้อง
ลูกกู
มัน
ผิด
มันจะซูมได้แค่ไหน
เออ ผิด
ยืนเฉยๆระบบให้ยืนเฉย
เฉยๆแล้วเนี่ย เอ้ย
ระบบให้ยืนเฉย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
test ระบบ test ระบบ
รีโหลดแล้วหนึ่งเดี๋ยวลูกธนูก่อน
แป๊บนึงนะ
โหพอแล้ว
ยืนเฉยๆ ยิง
โอ้ย
นะยิง
ธนูหายเอาเนี่ย
ยิงหันหน้าเลยเอาลูกศนหมดเพราะใคร เพราะใครเอากดผิด เอา หน้าไม่เท่ เพราะใคร เพราะใคร
เออ โอ้ย แล้วหนึ่งคุยยาด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยแป๊บนึงอะไร หมอ
ยาด้วยกี่ลูก
ลูกกระสุนปืนอะไรเหรอ
กระสุนปืนอะไร
buckshot อะ buckshot คือลูกกระสุนปืนลูกซองใช่ไหม
ใช่ไอ้เขาด้วยปืนลูกซอง เอาแล้วลูกซองเราล่ะไหนเอาลูกซองมาสิ
ไม่เห็นมีนะ
เร็ว
ไม่แต่ลูกกระสุนไม่เห็นมีปืนลูกซอง
แล้วลูกซองเราหายไปไหนอะ
ไม่รู้เหรอ ไปตรวจเมืองดีกว่า
ไป
โอ้
เอารถผมมา
อ๋อรถอ้อรถไหล
โดนนั่นขาหักเลย รถนี้ผมต้องขับ
แล้วรถ พอทีรถผมล่ะ คุณขับไปใช่ไหมข้อหาข้อหาขับไปเราเลยขับมั่ง
แล้วอย่าไปอยู่บน เฮ้ย อาเบ อา เบ เฮ้ยชะโงกไปดูได้ปะ อยากชะโงกไปดูอะ จ๊อบอยากชะโงกไปดูว่ะไปดูข้างนอก
ก็ชะโงกแล้วนี่ไง
ลองกด F ลองกด F ดูดิ
ได้ได้ได้กด F แน่กด F แน่เอาหนึ่งนะ
เฮ้ย
F แน่ F แน่
โอ้ตกใจหมดเลย
<laughs>
ธนูวิเศษ อ้าวหายธนูอ่ะไอ้นี่มันขโมยธนูนี่นะอู้ อู้หัว
มันยิงซอมบี้แล้วหายไง มันยิงซอมบี้แล้วหาย
เออ เฮ้ยอย่าช่วยลดลดค่าลดค่าลดค่าให้เงินให้ลดค่า อู้ อู้
โอ้โห
อู้
มาเป็นชุด
กระสุนหาย
ก็ยิงซอมบี้แล้วก็สูญหาย
เออ
ทำไมอ่ะ
กระสุนปัดแถวนี้นี่นะหายไปไหนอ่ะ
โอ้ my god what the
เอา โอ้ย god what the fuck
สนามตีกอล์ฟเหรอ โอ้
ตีกอล์ฟเลยเหรอ
ให้ซอมบี้ฆ่าก่อน แม่งอย่างเฟี้ยว
เราไว้เก็บของให้นะว่าเก็บของเองแล้วกันที่หลัง ของเราเต็มแล้วเดี๋ยวเอาของให้ก่อน
อืม เดี๋ยวผมขอจบเพียงจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับชอบมากๆก็อย่าลืม
Subscribe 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 กด subscribe
ไม่ใช่ อย่าลืมแชร์นะครับ ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ